สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะอ้อมก็จะมารีวิว ไม่ใช่รถออฟโรดนะคะ แต่ว่าเป็นรถสายซิ่งค่ะ วันนี้เดี๋ยวอ้อมจะมีคนที่ถนัดด้านนี้ <laughs> ให้มารีวิวนะคะ เพราะว่าพี่เขาจะถนัดType R รถซิ่งต่างๆนะคะ ก็คือ พี่เอิ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ร์ธนั่นัเองค่ะ
บ
เดี๋ยวให้พี่เอิร์ธแนะนำดีกว่าค่ะว่า มันเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้จะพามาชม Honda ตัว Civic Type R นะครับ ตัวล่าสุดตัว FL5 นะครับนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาชมว่ารถเนี่ยมันมีเสน่ห์ยังไงนะครับ ก็จะบอกว่าตัวนี้มันน่าสะสมเพราะว่ามันจะเป็นเครื่องยนต์สันดาปตัวสุดท้ายและของตัว Type R นะฮะ เป็นรถยนต์ที่สายซิ่ง แล้วก็ทุกคนที่อยากเข้าลัทธิ Honda เนี่ยควรจะต้องมีนะควรจะต้อง มีไว้ในคอลเลกชันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน
อ้อมขอดูเครื่องก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยครับน้องอ้อมเดี๋ยวมาดูเครื่องกัน
เป็นยังไง
มาดูเครื่องกันก่อน นี่เลย เครื่องยนต์ K20C นะฮะ เครื่องยนต์ 2000 VTEC Turbo นะครับ นี่ตัว มีสัญลักษณ์ Type R นะครับ ตัวนี้เป็นคาร์บอนฝาเป็นคาร์บอนสวยงามฝาแดงนะครับ ตัวนี้เนี่ยแรงม้าเคลมจากโรงงานคือ 330 แรงม้านะครับ ก็น่าจะเป็นCivic Type R ที่แรงที่สุดนะครับ แล้วก็ handling ดีที่สุดนะครับ อันนี้บอกก่อนว่าเป็นรถยนต์ขับเคลื่อนล้อหน้า เขาเคลมว่าดีที่สุดในโลกณปัจจุบันเวลานี้ปี 2024 นะครับนะตอนนี้ยังไม่มีใครดีเท่าเขานะครับ ทุกคนที่ขับนี่คือรัก love มาก ๆ เลยนะครับผมคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับสี Championship White นะฮะ เป็นสี signature ของ Type R นะครับ ก็ใช่
อ๋อ แล้วมันมีสีอื่นไหมคะที่เราพร้อมส่ง
มีสีอื่นครับ มีสีฟ้านะครับ สีฟ้า
สีฟ้าอ๋อสีฟ้าก็สวยนะคะ
สวยครับ ซึ่งสีฟ้าเนี่ยทางยุโรปทางอเมริกาเขาฮิตกัน สีมันก็จะแบบซิ่งๆหน่อยเนาะ
อืม ค่ะ มันตอนนี้มันมีพร้อมส่งก็คือสีนี้สีขาว
สีนี้สีขาวที่เป็น signature เลย
แล้วก็
แล้วก็สีฟ้าสองคัน
อืมโอเคค่ะ
เนี่ยสียอดฮิตนะครับ
แล้วตัวนี้เป็นสเปค
JDM Spec นะครับ คันนี้จะเป็นรถมาจากญี่ปุ่นเลยตัวรถญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนที่เล่นรถซิ่งอาจจะรู้อยู่แล้วว่าคือ 1 คือมันจะล็อกความเร็ว 100 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามกฎหมายญี่ปุ่นนะเนาะแล้วก็สามารถเอาไปปลดล็อกความเร็วได้นะครับ
อ่าฮะ ค่ะ อ๋อแล้วข้อแตกต่างก็คือกับสเปคญี่ปุ่นแล้วก็สเปคมันต่างกันก็คือเรื่องล็อกความเร็วถูกไหมคะ
UK Spec ก็คือ ล็อกความเร็ว 1ล็อกความเร็วทางยุโรปเขาไม่ล็อกความเร็ว แต่เขาอาจจะตอนม้า จะเหลือ320 ม้า พวกกฎหมายของทางยุโรปเขาเนาะ
อ๋อโอเค
มีค่ามลพิษค่าอะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ข้อแตกต่างคือฟังก์ชันหน้าจอของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียว
อืม
ของทางยุโรปเขาก็จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
โอเค
แล้วก็ option อีกอันหนึงที่ต่างก็ของยุโรปเขาจะมีตัว wireless charger ญี่ปุ่นไม่มี อันนี้ detail เล็กน้อย
แต่ว่าราคาของ JDM เนี่ยแน่นอนว่าดีกว่าใช่ไหมคะ
จะ ถูกกว่าครับ ถูกกว่าประมาณ 200,000
โอเค โอเค
แต่ใน option ที่ต่างกันแค่นี้นะครับ
ได้
แล้วก็ข้อดีของ JDM Spec คือเวลาเบิกของแต่ง
อือฮึ
เบิกง่าย เพราะมันเป็นเอาชัสซีไปเบิกทางญี่ปุ่นได้เลย พวกของแต่งมันจะลิงก์กันง่ายกว่า
ค่ะ
ในการเบิกนะครับ อันนี้
โอเค
คนเล่นรถน่าจะทราบกันอยู่
ขอดูด้านหลังต่อได้เลยค่ะ
ได้ ได้เลย เทียบกับ Civic บ้านเราอ่ะ มันจะเป็น 4 ประตูไม่ใช่ 5 ประตู แต่พอเป็น Type R เนี่ย มันจะเป็นตัว Hatch 5 ประตู สังเกตตู
อืม
ดจะเป็นทรงนี้
ค่ะ
จะสวยงามกว่านะแล้วก็ Honda สีแดง
อ่าฮะ
ตัวโลโก้ Civic เนี่ยจะเป็น gloss ดำนะครับ
ค่ะ
เป็นสีออก metal กัน metallic
ด้านนู้นก็ไออา
อันนู้นก็เป็นตา Type R นี่สวยงามนะครับ แล้วก็ท่อเป็น 3 ท่อ
อือฮึ
นะครับ ก็ถ้าเปิดโหมดplus R วาล์วตรงกลางก็จะปรับวาล์วเพิ่มเสียงความดุดันขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวโป่งล้อเนี่ยโป่งรถ ก็จะไม่เหมือนกับบ้านเราของตัว Type R แท้ๆเนี่ย โป่งล้อทั้งหมดมันจะอ้วนขึ้นมา
อืม
นะฮะดู shape โป่งมันจะโป่งขึ้นมา ซึ่งรถบ้านเราอ่ะมันทำไม่ได้ ให้จะเหมือน 100%ไม่มีทาง เพราะว่าหนึ่งคือท้ายอ่ะมันเป็นท้ายทรงแฮชแบ็ก นะครับ แล้วก็โป่งล้อทั้งหมดไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
ตัวด้าน grille หน้าเนี่ย ตัวกันชนหน้า มันจะเป็น high gloss สีดำเนาะ
อ๋อเป็นแบบ
เป็นประมาณนั้นเป็น
สีดำ piano black ใช่ไหม
high gloss
ไฮกอสอ่า
เป็น piano black แล้วก็ฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะมีเจาะสกู๊ปดักลมขึ้นมา
อือฮึ
อันนี้ใช้ในงานได้จริงก็เป็นสีดำ gloss เหมือนกันนะครับ ด้านล่างเนี่ยกันชนหน้าเนี่ยก็จะเป็นเส้นอย่างนี้ ข้างใต้เนี่ยเป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น gloss ดำทั้งหมด นะครับไฟก็เป็น
อือฮึ
LED ทั้งหมด มี daylight มีอะไร ตัวแผงกระจกข้างสีดำ gloss ตัวแผงขอบประตูเป็น gloss ทั้งหมดนะครับ เงางามสวยงาม มาพร้อมกับล้อขอบ 19
อือฮึ
สีดำของ Type R นะฮะ โลโก้แดงเข้ากับคาลิเปอร์ ตัวเบรกเป็นของ Brembo นะฮะ นี่คาลิเปอร์แดงเข้ากันสวยงามมากเลย ดูลงตัวสุดๆนะครับ นี่แล้วมาดูตัวครีบฉลามครีบฉลามนี้สำหรับอากาศ สีดำ gloss เหมือนกัน นี่มาดูสปอยเลอร์หลัง อันนี้จากโรงงานเลยนะครับ ก็จะเป็น wing หลังแบบ GT นะครับ ก็จะเป็น gloss เหมือนกันนะ ไฟท้ายก็จะเป็น LED มีไฟเบรกยาวไปถึงข้างหลังเลย ตัว ไฟเบรกในตรงนี้ก็เป็นรมดำ นะด้านหลังเดี๋ยวมาดูด้านหลังก็สามารถวางของได้
เพราะว่ามันก็เป็นรถที่แบบรถซิ่งที่ใช้งานได้จริงเนาะ
ใช่
ที่พื้นที่เก็บสัมภาระก็ค่อนข้างเยอะ
ก็จะกว้างเลยสามารถ อ้อมอ่ะสามารถไปช้อปปิ้งได้
อ่า มันไม่เชิงว่าเป็นแบบแค่รถซิ่งอย่างเดียวขับเพื่อเท่แต่ว่ามันสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้
ใช่
ด้วย
ใช่นี่ตรงนี้ก็จะปิดบังของนะครับนี่ความจุค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ตัวเบาะพับได้เป็น60เอ้ย70 30มาดูข้างในกันครับ
อยากดูข้างในล่ะเห็นมองจากข้างนอกเห็นเป็นเบาะสีแดง
ได้ครับอ้อม ใช่ไงก็เนี่ยครับตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะ Type R นะครับเป็นเบาะ bucket seat
มีหัวหมอนปักคำว่า
อันนี้ มี
Type R อ๋อ
Type R นะครับคู่หน้าแล้วก็ตัวด้านคนขับเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้โดยการปั๊มตัวนี้ให้แจ้งให้ทราบก่อนด้วยความเป็นรถซิ่งเนาะเป็นรถ performance ก็เขาก็จะตัดพวกระบบไฟฟ้าออกไปนิดนึงเรื่องเบาะนะครับแต่ว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยมาเต็มสูบเลยตัวเบาะด้านหลังเนี่ยก็จะมีปั๊ม Type R เหมือนกัน นะฮะไว้สำหรับคนนั่ง สัมผัสได้ถึงความแรงแล้วก็เบาะหลังเนี่ยจะเป็นหนังกลับ Alcantara นะครับพร้อมเดินด้ายแดงทั้งหมดนะครับตัว บุมือจับด้านข้างแล้วก็ที่สำคัญก็
อืมด้านข้างด้วย
signature ก็คือ belt แดงต้องเป็น belt แดงหน้าหลังนะพื้นแดงทั้งหมดนะครับ
อืมเบลแดงแมท
ประมาณนี้เดี๋ยวนั่งให้ดูนะว่า legroom เนี่ยกว้างมากเลย legroom เหลือสุดๆ
อืมนั่งได้แบบสบายๆเลยเนาะ
สบายๆเหลือๆเลยครับขา
อือหือ
เหลือแบบ คนนั่ง180นั่งสบายเอาง่ายๆเพราะว่านี่ปรับระดับเบาะแบบนั่งขับจริงๆเลยเดี๋ยวไปนั่งให้ดู
อืม
มาแล้วกุญแจเนี่ยก็จะเป็นรีโมทนะครับเป็นกุญแจ keyless
ไหนขอดูหน่อย
นี่สำคัญคือโลโก้แดง
อ่าฮะ
บ่งบอกถึงความเป็น Type R นะครับนี่นะครับคันนี้อย่างที่บอกมาพร้อมเกียร์ ธรรมดา6 speed นะครับผม นะเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดู นี่คือ
อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ
ใช่แต่ตัวนี้เนี่ยข้อดีคือสามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้
อืม
ก็สามารถฟังวิทยุบ้านเราได้ปกตินะครับ
อืมสามารถเชื่อมต่อได้
ใช่ เชื่อมต่อได้ปกติ
อือฮะ
แล้วก็เวลา
ช่องเสียบต่างๆไหนอ้อมขออ๋อมีช่อง
USB
USB สองช่องนะคะแล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็น
ใช่ ก็เป็นไว้
ช่องจ่ายไฟ
12 โวลต์180 วัตต์ max
อ๋อโอเค
<laughs> โอเคนี่ก็มาเข้าการ setting นะครับพวกนี้เป็นการ setting รถก็มีภาพให้ดูแหละไม่ได้ยากมากมายอันนี้ก็ trip A trip B นู่นนี่นั่นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกัน
แต่ว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยเนาะตั้งเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เลยครับแต่ว่ามันเข้าใจได้ง่ายนะฮะมันก็จะมี ตัว Honda Log R ก็จะเป็นโชว์พวกการขับขี่นะครับนี่ก็จะมีพวกมิเตอร์ต่างๆนะครับก็จะเป็นตัวแรง
อืม
G แรงบิดอะไรต่างๆนะครับนี่ก็มี Oil Temp มีพวกแรงวัด boost เทอร์โบต่างๆสำหรับการซิ่งนี่วัดความร้อนน้ำมันเครื่อง วัดความร้อน ห้องเครื่องแล้วก็ตัวโหมดขับขี่จะมี3โหมดหลัก
อืม
นี่โหมด comfort นะครับสบายๆ
อืม ไหนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ปรับตรงนี้Comfort Sport ก็จะสีแดง
อืม
Individual ก็จะเป็น สามารถปรับแต่งการขับขี่ด้วยตัวเองก็คืออาจจะเป็น ช่วงล่าง comfort พวงมาลัยสปอร์ตเครื่องยนต์ sport plus อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โหมดสุดท้ายก็จะเป็น plus R เนี่ยฮะหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นแบบรถแข่ง นะฮะก็ตัวนี้ก็จะเปิดระบบ การขับขี่ให้แบบสูงสุด นะครับก็จะมีโชว์พวกแบบ วัดรอบเทอร์โบนู่นนี่นั่นวัดรอบตัวเนี้ยเห็นจุดเม็ดๆนี่ไหมอ้อม
อือฮึ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคือถ้าเราวิ่งจริงๆอ่ะ เวลาเร่งอ่ะพอถึงรอบอ่ะมันก็จะเป็นขึ้นมาตืดแล้วก็จะตืดเป็นเลขเป็นไฟสีเขียวเขียวเขียวเหลืองแดง
อืม
ไว้สำหรับเวลาแบบเอ้ย ถึงรอบสูงสุดแล้วเราก็ควรสับเกียร์อะไรเงี้ยสำหรับพวกรถแข่ง
อื ม
ก็จะรู้กัน แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะเป็น Alcantara
อือฮึ
นะนี่เดินด้ายแดงไว้จับกระชับมือเลยนะแล้ว
อืม ค่ะ แมทกันอืม
match กันแล้วก็แดงแล้วก็ พวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction ตัวนี้ก็ปรับด้านซ้ายเนี่ยจะปรับพวก Entertainment ทั้งหมด
อ่าฮะ
Bluetooth USB AM FM
อืม
เนาะอันนี้เราไม่เปิดเพลงเนาะเพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
โอเค
<laughs> ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก Cruise Control นะแล้วก็ปรับดูพวก หน้าจอด้วยเนี่ยอันนี้ดูไลน์จีเราอะไรตรงนี้ได้
ค่ะ
เนี่ยอันนี้พอดีอันนี้จะเป็นโหมด พัดอาก็จะ
อือฮึ
อันนี้นี่ดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดอยู่ด้านขวาเดี๋ยวเรากลับมาโหมดธรรมดากัน ก็หน้าจอก็จะต่างกันไปกันเลย
มีที่วางแก้วไหม
มีที่วางแก้วอยู่ตรงนี้2อัน2ช่องนะ
อ๋อ
แล้วก็จะแจ้งให้ทราบคือ Type R ทุกคันเนี่ยมันจะมีserial number อยู่
อืมอย่างเช่นคัน
นะทุกคันตัว Air ก็จะเป็น Air
อ่าฮะปรับอัตโนมัติ
ปรับ auto นะครับเป็น
อ่าฮะ
dual zone
ค่ะ
ปรับแยก แล้วก็คันนี้เนี่ยมันจะมีตัวHonda Sensing
อ่าโอเคระบบความปลอดภัย
นี่คือ Honda Sensing เนี่ย ใช่ก็จะมีเป็น Lane Keeping Lane Change
ค่ะ
มี Support Brake หลังหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ซึ่งเราสามารถปิดระบบได้นะตรงนี้
ถุงลมนะคะแอร์แบ็ก
Airbag
มีกี่จุดอะคันเนี้ย
Airbag รอบคันนะเนี่ยเสา A เสา A เสา B มีครบซ้ายขวาปุ๊บ
อ่าฮะ อ่าฮะข้างหน้า
มี Airbag Airbag คู่หน้า แล้วก็
อ๋อตรงนี้มีมั้ย
ใช่ใช่ไหมใช่ ประมาณนี้
อ๋อด้านหลังนี่ด้านหลังสอง
ใช่ใช่มันจะเป็นม่านรอบคันอ่ะพูดง่ายๆ
แล้วก็ด้านหน้าโอเค
ใช่
ค่ะ
เนี่ยระบบ
ก็ระบบความปลอดภัยครบครันเนาะ
ครบคัน
Honda Sensing
ใช่
Airbag รอบคัน
รอบคัน มีกล้องหลังนี่
มีกล้องหลังโอเคถอยโอเคกล้องชัดนะกล้องจากญี่ปุ่นอืม
ดู ก็ชัดแจ๋ว ใช่ จากโรงงานเลย สามารถซูมได้หมด
อือฮึ
ไฟ ambient light ข้างในสีแดงสวยงามมากเลย
อ๋อ
เนี่ยสี
มี Ambient Light ด้วยนะคะ
แดง นี่ข้างล่างก็จะมี
กี่สีเหอะ
สีแดงสีเดียวสีแดง เพราะว่า
อ๋อ
Type R เป็นสีแดงไงโลโก้แดงแรง3เท่าตรงพื้นก็มีเป็นสีนะ
เน้น
เป็นสีแดงไฟสองพื้นเนี่ย
อือหือ
กลางคืนมันก็จะแบบ ดึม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 อ่ะแล้วเนี่ยถุงเกียร์นะเป็น Alcantara สีเดินด้ายแดงหัวเกียร์เงินแล้วก็ปั๊มเป็นสีแดงสวยมากเลย
อันนี้สรุปมารีวิวหรือมาป้ายยา
แล้วก็นี่มาเนี่ยตัวเนี้ย เห็นไหมตรงแผงเนี่ยจะเป็นเหมือนลายคาร์บอนเป็นอลูมิเนียมสีเงินเข้ากับหัวเกียร์มากเลยดูดิ ครับไอ้ตรงเนี้ยเป็นช่องใส่ belt เป็นแบบเหมือน self belt 6 จุดอะไว้เอาไปแข่ง
อ๋อ
มันรองรับไว้แล้ว
ไหนตรงไหน
นี่ตรงนี้รูสองรูนี้ แล้วเบาะเป็น
อ๋อ
bucket เนี่ยตัวเราใหญ่นะนั่งแล้วสบายมากเลยอะล็อก สวยงามแล้วนั่งสบายอ้อมเมื่อกี้นั่งเรามานั่งหน้ายัง
ยัง
มานั่งหน้าดิ เนี่ย นั่งสบายไหม
เฮ้ย
เนี่ยแบบเอเนี่ยนั่งสบายเบาะแบบ
เฮ้ยน่าสบาย
พื้น มันเป็นแบบ
เดี๋ยว อันนี้ก็
มันเป็นเบาะรถซิ่งที่นั่งสบายมากอ้อม
ขอดู อุ้ยสบายค่ะ
เนี่ย
ไม่ได้ลำบากอะไรเลย
แล้วที่สำคัญนะอ้อมดูดิเวลาถ่ายเซลฟี่นะเวลาแบบลงใน IG ลงใน TikTok เป็นเบาะอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่มากค่ะ
โคตรหล่ออ่ะคือแบบที่มัน ดีอ่ะ
ดีไหมเหมาะไหมเหมาะ
ดีอ่ะแล้วแบบเท่อ่ะ
อันนี้คือจบ
จ
ใช่ไหมคะ
บเลยรถบ้านเรา
ปกติได้ไปจบใช่ไหมคะคันนี้มีแบบอะไรเพิ่มไหม
ไม่ต้องแล้ว
โอเคไม่ต้องนะโอเค
ไม่ต้องแล้วคือถ้ามาให้ซื้อจะไม่เปลี่ยนท่อจะเต็มที่ขอปลดล็อกความเร็วแต่เราอาจจะไม่ปลดเพราะว่าเราขับช้าเดี๋ยวมาตกใจปลดล็อกก็แค่แบบหลักไม่ถึงหมื่นอ่ะหมื่นเดียวก็จบแล้ว
อืม ค่ะ อืม โอ้ สรุปว่าป้ายยากันเองหรือยังไง
ก็ไม่รู้ว่าก็แล้วแต่คนดูก็ช่วยผมด้วยนะครับว่าน่าซื้อไหม
โอเค
อยากได้มากๆเลยอ่ะ
ก็รีวิววันนี้ก็ประมาณนี้จบิก่อนเดี๋ยวเราจะได้บอกผู้ชิมว่าแบบ
อย่าเพิ่งจบส อย่าเพิ่งส
ราคายังไงพร้อมส่งมอบกี่สีสรุปให้เขาฟังก่อน
เอางี้ สรุปก่อนตอนนี้มีสองสี
อือหือ
นะสีฟ้า อะไรนะอะไรบูบูจำไม่ได้ละ <laughs> กับเดี๋ยวอินเสิร์ตเข้าไปกับสี Championship White สีขาว
อ่าฮะ
เรา เอาสีขาวนะเพราะว่ามันเป็นตัว
ไม่ได้ต้องให้คนดูเขาก่อน
คนเตอร์ช่วยกันเลือกแล้วกันว่าจะเอาสีไหนสองคันนะครับมาดูที่โชว์รูมได้แล้วก็ราคาเราพิเศษมากตอนนี้ Honda Thailand ขาย399นะครับ
อือหือ
แต่ของเราถูกกว่านั้น
ถูกกว่านั้น
เยอะ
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 อ่ะ
ก็เฉพาะ2คันนี้นะให้ราคาพิเศษเลย
ราคาพิเศษ
มาช่วยสนับสนุนกันหน่อยนะครับรีบมากันนะครับเพราะว่าของดีมันมีน้อย
โอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าสนใจโทรมาตามเบอร์ด้านล่างหรือว่าไลน์มาได้เลยนะเดี๋ยวอ้อมมีที่ปรึกษาอยู่แล้วก็คือด้านนี้เลยค่ะพี่เอิร์ธปรึกษาเพราะว่าเขาก็จะถนัดเรื่องนี้เนาะโอเคแต่ว่า
เราชอบเนาะ
ในส่วนของรถนำเข้าอื่นๆก็มีนะคะก็สามารถติดต่ออ้อมได้ไม่ว่าจะเป็น GR Yaris Type R แล้วก็ GR Corolla กำลังเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ GTR เนี่ยเรามี 2024 ด้วยนะคะ แบบ
ตัวใหม่ล่าสุด
ตัวใหม่ล่าสุดนะ
นะครับ
แล้วก็ของอ้อมเองเนาะก็เอาที่อ้อมขายประจำจิมนี่ก็ยังมีอยู่นะคะซูซูกิจิมนี่หรือว่าจะเป็น
แลนด์ครูเซอร์
แลนด์ครูเซอร์เวอร์ชัน300 เราก็มี หรือว่ารุ่นอื่นๆ สามารถสั่งได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้อ้อมกับพี่เอิร์ธก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะมารีวิวอะไร หรืออยากให้รีวิวอะไร คอมเมนต์ด้านล่างค่ะ บ๊ายบาย
ไปซิ่งกัน